เฮ้ยพวกมึงฮะ ได้ข่าวว่า ข้าวโลละห้าบาทใช่ไหมหืมถูกกว่ามาม่าอีก ไหนบอกว่าปิดด่านแล้วดี ราคาข้าวขึ้น โอ้โห ถูกกว่าบ้านกูอีก
ไอ้บอย มึงไอ้ด้วยตัวไหนมันหลอกอีกบอย ฮะ ข้าวบ้านกูอ่ะบอกบอกก็สิบเอ็ดบาทแล้ว เออเขาขายเมื่อวานนี่เขาขายสิบสามบาทบอยขึ้นจากตมใหม่ๆเลยบอย <laughs> มึงโดนไอ้เหี้ยฮุนเซนหลอกอีกแล้วเซ่หน้ามืดเฮ้ย เออ มันขึ้นจริงมึงไม่เชื่อกูเหรอกูอยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยกูขายเมื่อวานสิบสามบาทไอ้บอยเฮ้ยมึงอย่าพูดอะไรแต่ยอดวิวไอ้สัสเออโอ้ มึงเนี่ยแล้วบอกว่าฉลาด
หน้าแตกไหมล่ะบอยหน้าแตกหรือเปล่าบอยแหมโอ้โห กะจะเย้ยไทยนะครับกะจะเย้ยไทย ไทยสวนก็ให้โอ้โหข้าวนี่ขึ้นจากนาเลยขายตั้งกิโลกรัมละสิบสามบาทโอ้โห ของเขมรเนี่ย ตากไว้อย่างดีเก็บใส่กระสอบ กิโลกรัมละสามบาทสี่บาทห่างกันราวฟ้ากับเหวโอ้โห นี่แหละนะ ไอ้บอยกะจะหลับหูหลับตาไม่ลืมหูลืมตาดูความทุกข์ยากลำบากของชาวไร่ชาวนาเขมรอ่ะบอยนะ เดี๋ยวจะโปรดสัตว์ให้เองไปดูนะเนี่ยไปดูว่าชาวนาบ้านเองเนี่ยดูสองผัวเมียนี่ก่อนเลยเขาจะขอร้องอะไรและก็ ค่อยเรียงลำดับดูนะเหตุการณ์ต่างๆดูนะบอยนะ
បងប្អូននេះជាស្រូវរបស់ខ្ញុំសូមមេត្តាបងប្អូនជួយទិញស្រូវខ្ញុំផង។
เป็นยังไงล่ะบอยเป็นไงเขาบอกโปรดเมตตาเขาด้วยเห็นไหมขอร้องอ้อนวอนให้คนไปซื้อข้าวเขาเนี่ยบ้านบอยนี่ไม่ใช่ว่าแค่ราคาถูกนะบอย ไม่มีคนรับซื้อ ไม่มีที่ขาย ประเทศไทยนี่นะโอ้โห สดสดร้อนร้อนหมัดหมาดเลยบอย ประเทศจีนเขาซื้อตั้งห้าแสนตันคนเขมรก็โกรธกันดังหนาไม่ใช่เหรอ นะ ที่เห็นไทยขายได้ตั้งห้าแสนตันจีนไม่ยอมซื้อข้าวเขมรนะก็โกรธกันใหญ่ไม่ใช่เหรอ นะ บอกว่าเขมรเนี่ยครองแชมป์ ข้าวดีที่สุดในโลกนะ ห้าปี ทำไมมาซื้อของไทยอ่ะ จีนทำไมซื้อของไทยตั้งห้าแสนตันเลยเหรอทำไมไม่แบ่งซื้อเขมรบ้างสักแสนตัน โอ้โห คนเขมรนี่หนักอกหนักใจร้องห่มร้องไห้กันตอนนั้นประชดประชันกันเยอะแยะเห็นไหม นะไปเอาข้าวไปทิ้งน้ำไปที่บอยบอกว่าไปแช่ข้าวนั่นน่ะไม่ใช่นั่นนะเขาไปประชดเขาไม่พอใจ นะ ก็รัฐบาลจีนกับรัฐบาลเขมรก็บอกว่ามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ใช่หรือก็มี ส่งทูตส่งอะไรไป ไปเยือนจีนไปอะไรไม่ใช่หรอ แล้วก็ไปก่อนไทยทุกอย่างนะ อยู่ๆ เขาก็ไม่ซื้ออะไรเลย ต่อมา เขาซื้อไทยห้าแสนตัน โอ้คืออะไรอ่ะ นะ ก็บอกแล้ว อย่าขี้โม้อย่าพยายามขี้โม้หัวเราะที่ดังดังกว่าเมื่อก่อนนี่เย้ยไทยใหญ่เลยตอนที่กองประชุมอะไรนะที่อ่า กัมพูชาไปอ่ะไทยเขาไม่ได้ไปอ่ะเย้ยกันยกใหญ่เออบอกว่าจีนไม่เหลียวแลนู่นนั่นนี่ที่ไหนได้ จีนเขาเลยยิ้มอยู่นะ พอไทยไปหาเขาแค่นั้นแหละ เขาต้อนรับยิ่งกว่าอะไรอีกนะ ประกาศทันทีเลยซื้อข้าวณตรงนั้นเลยห้าแสนตัน นะ คนเขมรก็เลยโกรธมากตอนนั้นไม่พอใจกันยกใหญ่เลย ทำไมไม่ซื้อเขมรทำไมต้องซื้อไทย นะ แล้วเนี่ยแล้วยังมาเย้ยเขาอีกนะ กล้าเย้ยเขาอีกเหรอว่า ข้าวราคาถูกมาถามดูก่อนไหม นะ ลองคิดดูดิ อยู่ข้าวหายไปห้าแสนตันอะราคาข้าวตลาดมันจะพุ่งขนาดไหน มันปื๊ดเลยนะจะบอกให้ แล้วในขณะที่เขมรเนี่ยไม่ไปไหนมาไหนวกวนอยู่ที่เดิมอะผลิตออกมา จากนาปุ๊บก็กอง เต็มคันนา เนาะคันแทนาเต็มไปหมดเลย เอาขึ้นรถก็ อออยู่ตามถนนดู ทุกสิ่งทุกอย่างยังกล้าเย้ยประเทศไทย นะ เย้ยเขา คือบอกตรงนะต่อให้ไม่มีใครซื้อนะประเทศไทยเนี่ยราคาข้าวก็จะขึ้น อย่าลืมว่าไทยเนี่ย เจ้าของความคิดและไอเดีย เรื่องการต่อยอดแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ยที่สุดแล้วมานับดูที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ประเทศไทยจัดจำหน่ายเนี่ย แต่ละอย่างนะโดยเฉพาะของบริโภคเนี่ยนะของกินของใช้เนี่ยมาจากอะไรบ้างมาจากข้าวมาจากมันสำปะหลัง นะมาจากอ้อยมาจากข้าวโพด แปรรูปมาแล้ว รสชาติก็จะเปลี่ยนไปความอร่อยก็จะเพิ่มขึ้น คุณภาพราคาสูงขึ้น นี่คือประเทศไทยนะบอยนะ ก่อนบอยจะเย้ยเนี่ยต้องหาข้อมูล แล้วยอมรับความจริงเขาให้ได้ก่อน นะอย่าอย่าให้ตัวเองอายอีกเลย อายทั้งประเทศบอกตรงเลยอายกันทั้งประเทศเย้ยไทยแต่ ประจานตัวเองนะครับ เพราะคนไทยเขาก็ยืนยันเลยเขาขายเพิ่งขายเพียงพี่คนไทยเขาบอก เพิ่งขายเมื่อวาน ขึ้นมาจากนาเลย นะขึ้นจากตมเลยเขาบอก โลโลกิโลกรัมละสิบสามบาท ตันเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นตันนี่กิโลกรัมละสิบสามบาทเอ๊ะหมื่นสามหรือเปล่านะ หมื่นสามกับสามพันห่างกันเหลือเกิน <laughs> โอ้มันสิบเท่านะ สิบเท่านะบอย นะ ก็ การเย้ยเนี่ยมันมันเย้ยแบบแซวอะไรก็ตลกตลกสนุกสนาน ก็ได้นะ แต่บอยอ่ะ คิดจริงจังและก็มั่นใจ นะครับโดยไม่ มาดูข้อมูลที่แท้จริงเลยรับข้อมูลข่าวสารอยู่ข้างเดียวนะอยู่ประเทศเขมรน่ะมีตั้งแต่ บิดเบี้ยวบิดเบือนไม่เคยมีอันไหนตรงและก็จริงสักอันหนึ่ง นะครับ แต่ประเทศไทยนี่ ของแท้ นะครับ เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยประเทศไทยทำจะต้องมีประสิทธิภาพ นะครับ และไม่มีวันไม่มีทาง ที่คนไทยจะปล่อยให้ข้าวราคาตกต่ำจนแบบเหมือนประเทศเขมร กลไกการตลาดอาจจะมีบ้างขึ้นลง แต่ไม่มีวันตกต่ำได้ขนาดนั้น นะ และต่อไปนะข้าวหายไปตั้ง ห้าแสน ตันขายออกไปทีเดียวจริงๆไทยก็มีส่งออกอยู่แล้วพูดถึงว่าทีเดียว ห้าแสน ตันเนี่ย ราคาข้าวบอกเลยพุ่งเลยคราวนี้ นะ เขมรนี่สั่นเลยเลยอยากเอามาขายด้วย นะ ไม่ใช่ไปแอบอ้างไปหาวิธีการมาสวมสิทธิ์เขาไม่ได้นะ คนไทยเขา ไม่ยอมแล้วตอนเนี้ยทุกอย่างไม่เหมือนเมื่อก่อนนะอาจจะเอามาแล้วสวมสิทธิ์เป็นคนไทยขายเนี่ย ตอนนี้โดน นะเป็นหูเป็นตากันแล้วคนไทยเขาไม่ช่วยแล้วเขาไม่แบบว่าไม่ยนหยวนมาก่อนเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง เคร่ง เพราะว่าเขมรนั้นทำให้คนไทยนั้นเข็ดหลาบหลายเรื่องครับ คราวนี้ก็ เจอกับความลำบากไปเถอะเขมรนะ แล้วก็เขาร้องห่มร้องไห้กันนะชาวไร่ชาวนาแต่บอยนี่ยังโอ้โหยิ้มล่า กล้าเย้ยคนไทย นะไปหาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ ไปตรงที่มันดีๆหน่อยตรงที่เขาร้องไห้ก็ไม่ไปนะ นี่แหละ บอยเขมรทำได้ประมาณนี้ทำได้แค่เนี้ยนะบิดเบือนช่วยบิดเบือนตอนนี้ไปพูดเรื่องทหารไม่ได้ด้วยพ่อมันจะเอาเรื่องใหญ่ พูดเรื่องทหารไม่ได้ตอนนี้ กลัวได้รับผลกระทบก็ไปพูดชาวไร่ชาวนาแล้วทหารไม่กล้าแตะเลยเห็นบอยไหม ไม่กล้าแตะเลยตอนนี้เรื่องทหาร เพราะพ่อมันประกาศแล้ว ถ้าใครก็ตามที่พูดถึงเรื่องทหารแล้วอาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคง ของกองทัพเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่ เขาจะล่าตัว นะให้บอยก็เลยโอ้โหหางจุกตูดคราวนี้กลัวโอเคครับทุกคนฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม